ทุกคนครับวันนี้ร้านตัดผมมาใหม่ครับผมฉะนั้นพลาดไม่ได้เราต้องเข้าไปเสริมหล่อกันสักหน่อยดูดิตอนนี้หนวดเขาเฟิร์มหมดแล้วฉะนั้นอยากหล่อครับผมต้องเข้าไปเสริมหล่อไปตามผมไปดีกว่าไป
เออ
อันนี้ชื่อร้านอะไรครับพี่
อ่า Barber Khae ครับ
Barber Khae ผมอยากเสริมหล่อพี่
ได้ครับ
อย่างผมนี่หน้าตาอย่างผมต้องตัดทรงอะไรพี่
อ่าพี่ต้องดูว่าพี่ชอบประมาณไหน
อ๋อ
แบบเอาแบบขาวไหมครับ
ได้ครับ
แบบขาวก็เป็น skin fade ได้พี่ครับ
ได้ไปแนะนำตัวนิดนึงพี่
ผมชื่อหมู
อ๋อพี่หมู
หมูครับ
ผมนึกว่าชื่อแคะเห็นตั้งชื่อ Barber Khae
แต่เขาก็จะเรียกผมว่ากำนันครับ
อ๋อ คนเรียกกำนันเนี่ยพี่
ใช่ใช่ครับชื่อเฟซผมชื่อกำนันครับ
อ๋อพี่หมูใช่ไหมครับพี่หมูตัดผมมากี่ปีแล้วพี่
ครับผม อ่าประมาณสามปีได้ครับ
สามปี
ครับผม
ผมผมเห็นในร้านนี่คืออะไรใบอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยพี่
พอดีผมไปแข่งเดินสายแข่งไปเรื่อยครับ
แต่ว่าเป็นร้านที่แบบว่าแข่งขันด้วย
ใช่ครับ
โอ้ทรงมันต้องออกมาเฟี้ยวแน่เลย
เราชอบทางนี้ครับ
อ๋อ เปิดร้านมาได้กี่วันแล้วพี่หมู
วันนี้วันที่ห้าแล้วครับ
วันนี้วันที่ห้ามีแสดงว่ามีหลายสาขา
ก็จะมีที่แปดริ้วอีกสาขาหนึ่งฉะเชิงเทราครับ
อ๋อมีที่ฉะเชิงเทราอีก
ใช่
แล้วใครดูวะพี่ที่นู่น
อ่ามีพวกดูอยู่ครับ
อ๋อผมจะออกมาหล่อเลยใช่ไหมพี่
เข้ากันหน้าพี่
<laughs> ทำไมพอบอกหล่อพี่เขาดูชะงักไปยังไงก็ไม่รู้มีผมเห็นถ้วยรางวัลด้วยพี่หมูเป็นนักมวยด้วยเหรอฮะ
เคยต่อยมวยมาตอนเด็กครับ
ตายแล้วใครเข้าร้านนี้พูดไม่ดีโดนต่อยนะผมบอกให้ <laughs> คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาตัดผมทรงอะไรพี่วินเทจอย่างนี้เหรอครับร้านพี่
มีทั่วครับวินเทจแล้วก็พวกเกาหลีพวกอะไรครับ
ทรงผมช่างแล้วดูอย่างเท่อะเดินเข้ามาดูทรงผมช่างก็เท่แล้วคุณลองคิดเอาแล้วกันทำไมช่างตัดผมคนหนึ่งมีแบตเตอรี่เยอะจังครับผมว่าหลายคนก็สงสัยเหมือนผม
ใช่ใช่ครับ ลูกค้าสงสัยเยอะครับ
เออเนี่ยถ้าคุณเห็นนะ
จุดเด่นมันจะ fade แค่ช่วง มันจะเป็น fade สามจุดครับ fade ฝั่งนี้ก็ fade ตรงนี้หน้าหูครับ
อ่า
แล้วก็มีแค่ท้ายทอยแค่นั้น ส่วนตรงนี้ก็จะกันเป็นคมๆสวยๆ
ขนผมมันขึ้นไว
โอเคครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ฟ้าบ
โอเคครับ
อ่า นี่โหดูไม่ดูไม่สกปรกเหมือนตอนแรกแล้ว เนี่ยตอนแรกจะฟูๆหน่อยนี่ ไล่ตรงนี้ อารมณ์บ้านเราคล้ายๆเปิดข้างนะแต่มันจะไล่เฟด เฮ้ยหนวดไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวไม่เท่เอกลักษณ์เรา
ใช่ครับ
หน้ามันเกลี้ยงไปเดี๋ยวมันดูแบบว่าคนลืมเลยนะถ้าผมโกนหนวดคนลืมเลยนะว่าผมเป็นใครอ่ะ
จุดขายจุดขาย
จุดขายไข่ขี้หน้าอะไรแบบเนี้ย <laughs> อย่าลืมนะครับผมมาติดตามกันได้ นี่เมื่อกี้เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะ พี่กำนันแคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยพี่
ขอบคุณครับ
ร้านเปิดตั้งแต่สามโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับผมใครอยากมาตัดมาตัดได้เลยพี่หมูอยู่ร้านทุกวันมีปิดร้านไหมพี่
ไม่ยังยังครับ
ตอนนี้ยังไม่มีนะร้านเปิดทุกวันนะผมใครที่มาได้หรือโทรเข้ามาจองก่อนได้ไหมพี่หมู
ยังไม่มีครับ ร้านเปิดทุกวัน โทรจองก่อนได้ครับ
เบอร์อะไรครับผมพี่หมู
ศูนย์หกสี่ครับสองศูนย์หนึ่งแปดแปดเจ็ดหกครับ
อ่าเผื่อใครอยากจะตัดโทรมาจองเวลาก่อนได้ เผื่อจะไปข้างนอกข้างนอกนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ Barber Cat ผมออกไปเดินโชว์ก่อนแล้วกันขอบคุณครับพี่หมูขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ